PEA News Highlight สรุปข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มกันที่พิธีลงนามความร่วมมือระหว่าง PEA และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนรวม สามสิบสอง องค์กร เพื่อร่วมขับเคลื่อนภารกิจของมูลนิธินายช่างไทยใจอาสา ในการให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศลแก่ประชาชน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และนิติบุคคลอื่นๆ โดยมีกรอบระยะเวลาความร่วมมือ ห้า ปี หรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในงานนี้บุคลากรของ PEA ยังได้เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติจากมูลนิธิด้วย เนื่องจากร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณกุศลอย่างต่อเนื่อง ส่วนงานนี้ PEA ส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์และระบบไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ให้แก่พระธาตุเจดีย์ธรรมมุนีศรีวัฒนะ วัดศรีทรงธรรม ตำบลโพหมักแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โดยได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ กิโลวัตต์ และระบบกักเก็บพลังงาน ซึ่งสำรองพลังงานได้อย่างน้อย หก ชั่วโมง พร้อมเปลี่ยนระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี ยี่สิบ ดวงโคม สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หน่วยต่อปี ลดค่าใช้จ่ายลงได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี และลดก๊าซเรือนกระจกได้ สิบเจ็ดจุดสองสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของ PEA ได้ในช่องทางต่างๆ ทั้งทาง Facebook Fanpage และ YouTube PEA News